ปวกนี่
โอ้ใช่
ดึงเลยไหนแล้วลองอุ้ย
อุ้ย
กล้าวางไว้ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว
ตะกร้าหญ้าเหรอ
อุ้ย
โอ้แสดงว่าหญ้าเข้ามาหาแถวนี้เราไม่มีใช่ไหมสวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปหาเห็ดโคนกัน
อุ้ย อุ้ย เหรอเราไปหาบนเขาเหรอ
ไม่แถวบ้านก็ได้
จริง ฮะ
เหรอ
จริงๆแล้วมันต้องไปบนเขาเพราะว่าเขาขึ้นหาบนเขากันเยอะเลยวันนี้
ฟังเสียงรถดิรถวิ่งมากันเต็มเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ เดี๋ยววันนี้พาน้องเดลไปหาแถวๆบ้านก่อน
เพราะว่าเราอยากจะให้เดลลองหาดู
ใช
ถ้าเกิด่เราพาขึ้นเขามันก็ไกลเกินไปใช่ไหม
ยุงด้วยใช่ไหมคะ
เดล หาเห็ดโคนไหมลูก ไปหาเห็ดโคนกัน
กินขนมก่อนไหมลูก
มือยังถือขนมอยู่เลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวตื้อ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 ค่อยๆไปนะลูก
แถวไหนมีตรงนู้นมีบ้างเดลลองดูก่อน
จริงๆ
เนี่ยดูนี่มันมีไหม
แถวเนี้ย
เดี๋ยววันนี้สุ่มก่อน
เอ๊ะเห็ดโคนมันต้องขึ้นแถวไหน
นะ
แถวโคน
มันต้องขึ้นแถวโคนต้นไม้ปะ
แถวโคนแถวขี้โคลนเหรอแถวต้นไม้
โคนต้นไม้ดิ
เฮ้ยเขาเคยได้ยินมาเห็ดโคนเขาเรียกชื่อหนึ่งว่าเห็ดอีปวก
เห็ดอีปวก เห็ดปวกใช่ไหม
เห็ดปวก
อยู่ตามจอมปลวกใช่ไหม
น่าจะใช่อ่ะต้องมาอยู่ตามจอมปลวกแน่เลย
พี่แทนกับน้องเดลต้องไปหาตรงที่มีจอมปลวก แล้วก็โคนต้นไม้ใช่ไหมครับ
ใช่
ตรงนู้นน่ะข้างหน้าหนูเป็นปวกอ่ะ
เดี๋ยวเราหาในนี้ก่อนเพราะว่ามันเป็นป่า
ค่ะ
ใช่
มันมีแต่วงอะไรเต็มเลย
วง
เดี๋ยวเนี่ยในเนี้ย
กันนะ
อันนี้เห็ดวง
มีไหมเดียว
วง
<laughs> อันนี้เห็ดวง
เนี่ยในเนี้ยเดี๋ยวลองดู
มันจะค่อย
มีไหม
ไง
ช่วยกันหาดิ
เฮ้ย พ่อเอาไหมคะ
ไม่เอาตรงนี้
มา
เอาเดี๋ยวไหนอะเดี๋ยวช่วยหาที่เร็ว
นี่ น้องเดลกินขนมก่อนไหมลูก
เดี๋ยว
เดี๋ยว
มียังเขียนขนมอยู่ด้วยแล้วก็กิน
นี่เหรอ อะไรนะ
วู
ฮะ
เพิ่งเห็นนะเนี่ย
โอ้
ไหน
โห
หูใคร
ว้าเจอแล้ว
หูใครหูอะไร
หู แม่ไม่ใช
หูแม่
่ หูเห็ด
นี่ไงปวกใช่ไหมโอ้นี่ไงกองปวกจอมปลวกนี่
เดว โอ้ใช่
รู้แล้วไงหู
นี่เดวนี่ นี่เห็ดนะลูก
เต็มเลย
นี่เห็ดเดว
โอ้
โอ้
โอ้ ทำไมเดวเคยเห็นหรือยังเห็ดโคนอ่ะเดวเคยกินหรือเปล่า
เดวเคยเห็นปีแรกเลย
โอ้เดวเพิ่งเคยเห็นปีแรกเลย
โห จิ้ม
จิ้ม
เฮ้ยมันไม่ได้จิ้มมันต้องถอนนะลูกให้พี่แทนทำ
เอาค่อยๆแงะอุ้ย
ด้วย
อุ้ยดึงเลยเหรอ
ตายแล้วลูกค่อยๆเอาไม้แคะ
โอ
เห็ดโคนเนี่ยคือที่รู้มาเขาห้ามเอาเหล็กแคะนะ
้
เดี๋ยวยาเดี๋ยวยา
เฮ้ยเดว
ถ้าเหล็กแคะก็จะไม่ขึ้นอีกแล้วก็อย่าขุดไปหมดด้วยต้อง
น้องเดวจะดึงเลยเหรอ
นี่ไอ้หนูใหญ่
เหลือ
น้องเดวดึงเลยเห
แล้ว
โอ้
รอ
ใช่
ดึงเลยก็ได้พ่อนี่
ขุดขึ้นมาเหรอ
โอ้ดึงหลุดได้เลยเหรอ
ใช่
ไอ้ดึงเลยไหนแล้วลองอุ้ย
อุ้ย
โอ้ทำไมเดวดึงง่ายจังอะไหนเราพ่อลองถ่ายใกล้ๆนี่เผื่อเพื่อนๆจะได้เห็นนี่ โอ้เห็ดโคนจริงๆด้วยนะ
เห็ดโคนหรือเห็ดอุ้ยเจออีกแล้ว
โอ้เต็มเลย
เฮ้ย พ่อมันอยู่ใต้โต๊ะ ไอ้นี้
โอ้เต็มเลยนี่
ใต้ใบไม้อ่ะเต็มเลยอะ
อยู่ใต้ใบไม้อยู่ใต้ใบไม้
ใต้ใบไม้เหรอ
พี่แทนต้องเอามือค่อยๆเขี่ยลูก
โอ้ไปใส่ตะกร้าไว้ไปใส่ตะกร้าไว้เดี๋ยวช้ำอุ้ยน้องเดวถือใหญ่เลย
เอาตะกร้าใคร พ่อตะกร้าใคร
ตะกร้าหญ้าวางไว้ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว
ตะกร้าหญ้าเหรอ
อุ้ย
อืม
โอ้แสดงว่าหญ้าเข้ามาหาแถวนี้แล้วไม่มีใช่ไหม
อุ้ย อุ้ยแม่เดวดึงขาดต้นหมดแล้วเหลือแต่ตอเลย
ไหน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 
นู่นไงนู่นน่ะตรงนู้นนี่ตรงนี้ใบไม้บังไว้ตรงนี้ใบไม้บังไว้
อุ้ยอุ้ยพี่เดียว พี่เดียวพี่เดียว
คุยแสดงว่าไก่พ่อเข้ามาคุยเนี่ยมีรอยคุยอะ
โอ้พ่อดูดิตรงนั้น
โอ้ เต็มเลย
โอ้ยเดี๋ยว
นี่
น้องเดวเหยียบหมดเลย
ด้วยนี่
เดี๋ยวเหยียบแล้วหมดแล้ว
พ่อ เดี๋ยวเหยียบแล้วหมดแล้ว
เดี๋ยวเหยียบแล้วหมดแล้วดู
อุ้ย
นี
กิโลละหลายร้อย
่
โลละหลายร้อยเลย
กิโลละหลายร้อยมากเลยนะเดี๋ยว
โอ้ย ทุกคน เอา
นี่แม่เนี่ย
นู่นด้วย
นู่นด้วย
นู่นด้วยโอ้
โอ้
ไม่เหยียบ
เหยียบที่หูนี่คือเดียวเหยียบเว้ยน้องเดีย
โอ้ โห
นี่
นี่
ไอ้คน
อุ้ย
โอ้
โอ้โห
เอา
พี่แท
พี่แทนค่อยๆเอาไม้แงะแงะแงะจากข้างล่างขึ้นมา
นค่อยๆดึง
แงะห่างๆกกเขาหน่อยแล้วก็ค่อยๆแงะ
เฮ้ย อันนี้คือเราต้องเหยียบที่แบบมันเป็นตุมๆแน่ๆเลย อยู่แถวๆใต้เท้าเรานี่แหละ
เชื่อไหมถ้าเกิดเราเก็บไปหมดวันนี้แล้วพรุ่งนี้เรามาดูอีกก็ขึ้นอีกแม่จ๋าเดี๋ยวดึงหมดแล้ว
มันก็ไม่ เดี๋ยว
เปียก
เปียกหอย
เปียกหอย
เปียกหอค่ะ
เปียกหอยทากโอ้โห
ว้าว
เดี๋ยวเอ้ยหลายร้อยแล้วลูก
โห
โอ้ย
อุ้ย
อุ้ย
อ้า
อันนี้ไม่ได้แล้ว
ผมพยายามมองไปดูนอกรั้วเรามีไหมเนี่ย
ไม่เดี๋ยว
โอ้
โอ้ยตรงนู้นติดรั้ว
เราค่อยๆดูไป
เต็มเลย
เราเลยนู่นดอกใหญ่มาก
นู่นนู่นสองตัว
พ่อไปถ่ายตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหยียบ
เดี๋ยวไหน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 
อ้วนจับลูกก่อน
เดี๋ยวยืนนิ่งๆเดี๋ยวยืนนิ่งๆเดี๋ยวอย่าเพิ่งถอนเดี๋ยวให้แม่มาถอน
นี่ สองตัวนู้น
นี่โหทุกคนดูสินี่นะโอ้ยนี่อันนี้รอยโอ้ยแม่โอ้ยตรงเต็มเลยนี่
ฮะ อ่ะแทนพี่แทนไปที่
นี่หุยมันมีอะไรมาคุยไว้เละเลยไก่แน่ๆเลย
ไม่อย่างนี้ ป้าเดี๋ยว
หุย หุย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 
หุยเลยหุยเลย
นู่นอยู่บนต้นนั้น
หุยมันอยู่บนโคนต้นไม้จริงๆอ่ะพี่แทนดูดิ
ใช่ต้นไม้ที่มันผุๆอ่ะไม่ต้องแงะไม่ต้องแงะถ้าดึงเดี๋ยวเขาจุกขาดเลย
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
นี่
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว
โอ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาล่อไปแล้วเดี๋ยวตรงไหน
นี่พี่แทนต้องอย่างนี้
นี่ ดูพี่แทนดูแม่ทำนะ
พี่แทนนี่ มันจะต้องอย่างเงี้ยแล้วค่อยๆเออใช่
ไม้พี่แทนใหญ่ไปอ่ะ
มันต้องค่อยๆแงะอย่างเงี้ย
เนี่ยแงะอย่างเงี้ยแทงเข้าไปแล้วก็แงะอย่างเงี้ยมันเป็นดินนิ่มๆมันจะเป็นโพรง
ใต้โคนเงี้ย ข้างในมันจะเป็นโพรงปวกอ่ะ
เนี่ยแล้วงัดขึ้นมาปุ๊บมันจะได้มาแบบหมด
เนี่ย
นี่
นี
นี่อย่างนี้เลย
่ เห็นว่าแล้วเราก็จะไปต้มยำ
นี่นะ
หมดแล้วแม่หมดตรงทีเดียวนี่แหละ
โอเคเอ้า
เดี๋ยว จะปล่อย
ฮะ
เดี๋ยวเราจะปล่อยให้ทุกคน
ไว้อีกเหรอ
เก็บเห็ดไปก่อนนะ
<laughs> เดี๋ยวดูแค่ก่อนเฮ้ยนี่มันดีใจมากเลย
ใช่แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะคลิปต่อไป จะเป็นคลิปตื่นเต้นอะไรเดี๋ยวคอยมาติดตามกันแล้ว
ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ให้เด็กๆเขาไม่ไหวแล้ว
น้องเดลดึงเต็มหมดแล้ว
<laughs> น้องเดลดึง เดี๋ยวมันจะไม่ได้โคนที่แบบ มันอร่อยอ่ะ
โคตรอวบ
โอเคเดี๋ยววันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนแค่นี้นะคะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปก็
ก็ เย้